นั่งอยู่นี่ครับตัวหนึ่ง ว้าวจ้าจ้าจ้าได้การนะครับได้การนะครับ กี่ตัวครับโอ้โห5 ตัวท่านผู้ชมโอ้โหหมายเขาครับโอ้โห ว่าแล้วหลังนี้แก๊ก แก๊ก ว่าแล้วหลังนี้จะเด็ด ขยับแล้วขยับแล้วท่านผู้ชม2 4 6 6 ตัวครับ เต็มเต็มเลยหลังนี้ โอ้โห โอ้โห กราบสวัสดียามเย็นๆครับผม ท่านผู้ชมทุกท่านครับเพื่อนพ้องน้องพี่ญาติสนิทแล้วก็ มิตรสหายครับผมที่ขาดไม่ได้น้องๆหนูๆวัยรุ่นนะครับผม วันนี้หนุ่มทุ่งกุลาก็ พาออกสู่ บรรยากาศท้องไร่ท้องนาเหมือนเดิมครับผมบรรยากาศที่บริสุทธิ์แล้วก็ผุดพองครับผมเพื่อนๆครับ หลังจากที่เหน็ดเหนื่อยจาก หน้าที่การงานต่อสู้ดิ้นรนชีวิต ในแต่ละวันแล้วก็ได้เวลาออกมาพักผ่อนอีกแล้วครับสำหรับวันนี้ รู้สึกว่าลมจะแรงเหลือเกินครับ วันนี้พาเพื่อนมาดักกบเหมือนเดิมครับแต่เราจะ วันนี้เอา แงบมาครับเพื่อนนี่ครับเป็นแงบครับ แงบดักกบขนาด5 นิ้วครับความยาว40 เซนนะเพื่อนนะ ใหญ่ใหญ่ยาวครับ แต่ขนไม่เยอะครับแต่กบเข้าเยอะเข้าดีเหมือนกันนะครับผม ส่วนเหยื่อของเราวันนี้ก็จะเป็นปลาไอ้นี่ครับ <coughs> ปลาสดนะเพื่อนนะ นี่ปลาขาวปลาสร้อย ปลาสร้อยปลาซ่าปลาขาวตัวเล็กๆตัวใหญ่ปะปนกันไปครับเพื่อนๆเป็นปลาสดครับ กินน่าจะ รันจวนพอสมควรครับเพื่อนๆกบน่าจะชอบอยู่สำหรับปลาสดนะครับเพื่อนเพราะว่าเวลาเราบีบแล้วคั้นน้ำเราสับมาแล้วน้ำจะคาวมัน ส่งกลิ่นได้ไกลมากครับผมโอเคครับ วันนี้ก็มาเย็นมากเลยเพื่อนๆน่าจะใกล้ๆจะ5 โมงเย็นแล้วครับผม อุปกรณ์ของเราก็น่าจะ ประมาณ20หรือ20กว่าๆนี่แหละครับนับมาก็ลืมแล้ว20หรือ21 22อะไรประมาณนี้ครับผมนี่เป็นแงบนะครับผมตุ้มไม่ได้เอามาครับวันนี้เป็นแงบล้วนๆเลย <laughs> แงบขนาด5 นิ้วครับใหญ่เริ่มเลย กบเข้า7-8 ตัวนี่สบายๆครับผมเพื่อนโอเคครับ เดี๋ยวไปดูหมายของเราแป๊บหนึ่งครับ เมื่อกี้เจ้าของนาเขาก็ชี้มาทางนี้แหละเขาบอกว่ามีตาน้ำอยู่ 3-4 ที่ว่างั้นนะครับผมก็ตามมาไม่ถูกเหมือนกันครับบอกอยู่ทางไหนลุงไงก็ชี้มาแบบนี้ มีตาน้ำอยู่4-5 ตาอยู่ทางนู้นแหละทางไหนครับลุงไงก็ชี้มาอย่างนี้ครับเนี่ย พาดงงเลยวะไปทางไหนเนาะบัดเนี่ย โอ้แย่เลย นี่ไงครับท่านผู้ชมเจอแล้ว เดินมาสักพักหนึ่งครับนี่ แกบอกว่ามี5 ตามั้ง นี่น่าจะเป็นตาแรกก็บอกว่าอยู่ต้นมะขามเทศครับ อาจจะเป็นต้นมะขามเทศต้นนี้แหละข้างหลังผมนี่แหละ โอ้สวยครับท่านผู้ชมครับไม้สวยมากเลย ถ้ามีรอย ตีนกบด้วยแล้วก็แจ๋วเลยครับได้ตัวแน่นอนท่านผู้ชม แต่มันก็ดูไม่ออกนะ ไม่รู้ว่ามีหรือไม่มีก็ไม่รู้สภาพไม้แบบนี้ก็ น่าจะไว้ใจได้เลยครับผมเพื่อนๆตาน้ำรั่วอยู่นู่นแล้วก็ตาน้ำใหญ่อยู่นี่ครับเนี่ย ดูมันไหลลงมาครับนี่ครับโอ้โหสวยมากเลยโอเคครับ เดี๋ยวหาตำแหน่งวางรอบแป๊บหนึ่ง รอยหนูก็มีครับไม่รู้หนูมันมาจากไหนก็ไม่รู้เนี่ย ไม่เห็นรูไม่เห็นอะไรหนูครับแต่มีรอยตีนหนูเดิน โอ้แปลกใจเด้ วิธีการใส่แงบนั่นเพื่อนนะมันก็จะคล้ายกับการใส่ตุ้มครับแต่มันจะง่ายกว่าเยอะเลยครับ เราก็จะแหวกตำแหน่งคล้ายๆกันนี่แหละ ใส่โน้นครับเดี๋ยวน้ำท่วมเดี๋ยวน้ำท่วมแงบ แล้วก็กวาดดินมาทำลาน เหมือนกันกับตุ้มเลยครับเนี่ยกวาดดินมาทำลานหน้างานแบบนี้ครับ นี่ครับตามแบบนี้ ลานนี้ก็จะใช้ได้ครับ แต่คนอื่นเขาอาจจะดักแบบง่ายกว่านี้เยอะครับก็ดักง่ายๆก็ได้ครับไม่ต้องอะไรตีลานอะไรขนาดนี้ครับ ดักแบบรอบทั่วไปก็ได้ครับ กวาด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 ให้มันเลื่อมหน่อยนึงแล้วก็วางได้ก็ไม้เสียบได้เลยครับ แต่ผมนี่มันติดนิสัยแล้วครับ ติดนิสัยชอบตีลานหน้างาครับ <laughs> เหยื่อมาเยอะครับวันนี้จัดเต็มไปเลย มีกบไม่มีก็จะได้รู้กันแหละครับวันนี้ ใส่เข้าไป พยายามเอาเหยื่อแช่น้ำหน่อยนะครับเพื่อนๆนะ เหยื่อเราต้องมีน้ำเลี้ยงหน่อยๆครับมันจะส่งกลิ่นคาวได้ดีครับถ้าแห้งเลยมันก็จะเน่าครับเหยื่อ เลี้ยงเหยื่อไว้หน่อยนึงมันจะส่งกลิ่นได้ดีมากเลย คาวๆแบบที่กบชอบครับ อย่างคนเราก็อาจจะไม่ได้กินเท่าไหร่ครับไอ้กินพวกนี้ครับ แต่สัมผัสที่หกของสัตว์เขาก็จะได้อีก เขาก็จะได้กินนึง น้ำข้าวปลาครับเทใส่หน้าลานไว้ครับแบบนี้ โอ้โหล้นมาแล้วล้นมาแล้ว ให้มันขังลานหน้างาไว้ครับ แล้วก็ทำเบ้าหน้างาครับ กบมันชอบมุดเข้าไปแบบนี้ครับ แล้วก็หาหญ้ามาปกแค่นั้นนะเสร็จเรียบร้อยครับผม หญ้าปิดไว้ ปกติผมจะไม่ค่อยปิดนะเพื่อนเวลาดัก รอบดักอะไรพวกนี้ครับ จะเปิดไว้เวลาเดินมาเลาะตอนเช้าให้เพื่อนๆได้เห็นกันชัดๆเลย แต่วันนี้ขอปิดหน่อยหนึ่งครับ <laughs> จ้านู่นครับ ตอนนู้นครับที่กบจะเข้าครับ ได้กินน้ำข้าวปลาที่ราดไว้มันก็จะมาทางลานนั่นครับตรงน้ำเลือบนั่นแหละครับ พอไม่มีอะไรกินมันก็จะ มุดเข้ามากินเหยื่อที่เราใส่ไว้ข้างในนี่ครับ โอเคครับผมหลังแรก ไม่รู้จะให้ชมบรรยากาศได้นานแค่ไหนเพื่อนๆมาเย็นเกินไปครับวันนี้ กราบสวัสดียามเช้าครับผมท่านผู้ชมทุกท่านครับ เช้าที่อากาศเย็นๆครับอุณหภูมิลดลง น่าจะโอ้โห หลายองศาอยู่ครับเช้านี้ตั้งแต่เมื่อคืนเลยครับนอนเย็นเจี๊ยบเลยครับ โอ้โห เช้านี้ได้เวลามาเก็บแงบกบของเราแล้วครับผมหมายเด็ดของเราก็อยู่บริเวณนี้แหละครับที่ใส่อยู่เมื่อวานครับ ไอ้ตาน้ำ4 ตา 5 ตา 6 ตานั่นแหละครับผม ทางมายากลำบากเหลือเกินครับวันนี้เอามอเตอร์ไซค์มาครับลุยดะลุยแหลก <coughs> มาถึงก็มาเจอไอ้ เหตุการณ์นั้นตื่นตาตื่นใจเลยครับผมนี่มาเจอเบ็ดชาวบ้านเขาเนี่ย โอ้ลอยกลับบ้านซะบ่เดี๋ยว ติดดีจังเลยครับนี่ตัวหนึ่งที่เห็นนะตามบุญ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 อยู่ครับปลาติดเบ็ดครับ เขียดมันดีดลอยขึ้นมาข้างบนนะ แล้วตัวนู้นตัวหนึ่ง มุมนู้นตัวหนึ่ง นู่นนะ เนี่ยเอาแล้วเอาแล้ว <laughs> น่าจะติดหลายตัวอยู่มั้งรอบบ่อรอบสระน่าจะเป็นเบ็ดเจ้าของสระมั้งครับเมื่อวานผมมายังไม่มีใครมาเลย เขาน่าจะมาปักตอนมืดๆครับเนี่ยไอ้ปลาช่อนน้อยนะครับช่อนป๊อก นู่นเห็นแต่หัวยุบยับยุบยับไอ้มุมนู้นก็ติดครับนั่นนะ โอ้โห สามหลังติดติดสามหลังเรียงเหมือนกันเถอะโอ้ตองบ่อเนี่ยตองหรือเปล่าเนี่ย โอเคครับผมเดี๋ยวไปเก็บแงบของเราดีกว่าครับ จะเน้นอยู่ชายหลังข้างหลังนู้นนะโซนข้างหลังนู้นครับเยอะหน่อยครับ5-6 อันแล้วก็มุมสระ2 อันครับผม เดี๋ยวเตรียมอุปกรณ์แป๊บนึงครับ แหม ช่อนน้อย ห้อยตองแตงตองแตงอยู่เนี่ยครับ <laughs> หลังแรกของเรา เช้านี้จะหมานไหมเนาะใส่ตั้งเยอะเลยครับท่านผู้ชมเช้านี้ครับ20 กว่าอันครับ โอ้โห กบน้อยตัวเดียวครับป๊าด นี่ หลังแรกของเรากบน้อยตัวหนึ่งโอ้ โห กะไม้เด็ด ก็ยังดีครับไม่พลาด เดี๋ยวยิงยาวลงไปนู่นเลยครับ ตาน้ำครับตาน้ำ ถึงบริเวณโซนไม้เด็ดของเราแล้วครับท่านผู้ชม ตาน้ำล้วนๆครับต่อไปนี้ครับโอ้น้ำขุ่นๆอยู่ครับเนี่ย เห็นแล้วหนึ่งตัวนั่งอยู่นี่ครับตัวหนึ่ง โอ้โหโอ้โหโอ้โหสามตัวครับนี่ ฮ่าฮ่าไซส์ใหญ่ๆครับ แต่ไม่ยักษ์ <laughs> นี่ครับปลาสดปลาสดผสมปูไปหน่อยนึง จ้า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 เอื้อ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  มาแล้วครับมาแล้วครับ โซนที่เด็ดของเราเริ่มมาแล้วท่านผู้ชม ฤดูนี้ก็จะ ดักยากนิดนึงนะครับผู้ชม เริ่มดักยากขึ้นแล้วครับเพราะว่ามันต้องตามหาตะมุมนาแล้วครับ ต่อจากนี้ไปนะผู้ชมนะ เพราะว่าสภาพน้ำสภาพหมายมันเริ่มจะเปลี่ยนไปแล้วครับนี่ครับ นู่นโซนบริเวณน้ำท่วมอยู่ทางนู้นครับเดี๋ยวพาไปดูแป๊บหนึ่งครับ อีกหลังนึงอยู่ข้างหน้าเรานี่แหละ เน้นวางตาน้ำทั้งหมดครับโซนนี้ ที่ชาวบ้านเขาชี้มาเมื่อวานเนี่ยครับงงเลย เงียบหรือดิ้น มีรอยกบมั่งหรือเปล่า มีรอยกบอยู่นะ โอ้เห็นแล้วครับ ตัวน้อยๆตัวน้อยตัวหนึ่งฮ่ากบใหญ่สองตัว มีอาการนะครับมีอาการนะครับ มีอาการแล้ว โอ้น้ำท่วมเยอะไปหน่อยครับ แหวกต่ำไปหน่อยเมื่อวานนี้ครับโอ้โหกบเท่าตัวหนึ่ง ย่อย่อย่อ นี่ครับท่านผู้ชม3ตัวครับ ไอ้รุ่นปล่อยตัวหนึ่ง <laughs> อ๋อนี่ ตาน้ำไหลแบบนี้ครับดักง่ายครับ หวังผลได้อยู่ ไม่มากก็น้อยครับ <coughs> ขัดงาไว้ก่อน เดี๋ยวถือเดินได้สบายๆครับ หายห่วงหายกังวล3หลังครับยังไม่พลาดเลยท่านผู้ชม4 5 6 7 8 9น่าจะ9หลังครับโซนนี้ท่านผู้ชม ไป ต้นขามเทศนู่นอันหนึ่งแล้วก็ตาน้ำตรงนี้ แล้วก็ข้ามไปนู่นแล้วก็น่าจะอยู่ทางนี้มั้ง ไม่2ก็3หลังครับฝั่งนี้ ดูสิ ไม้สวยเมื่อวานท่านผู้ชมครับ โอ้เห็นแล้วตัวหนึ่ง โอ้โดดแล้วโดดแล้ว ไม้สวย ไม้สวยเมื่อวานท่านผู้ชม หลังรีวิวครับเมื่อวานนี้ กี่ตัวครับ ตัวจะ กี่ตัวครับโอ้โห5ตัวท่านผู้ชม <laughs> นี่ครับ อีแงบหน้าห้ามันดีอย่างนี้แหละท่านผู้ชมมันกว้างครับ กว้างแล้วมันมีโอกาส กบเข้าไปเยอะมีโอกาสได้กบเยอะครับไอ้แงบหน้าห้าเนี่ยครับ กว้างแล้วก็ยาวด้วย มันไม่เหมือนพวกหน้าสี่ครับ หน้าสี่มันจะแคบนิดนึง นี่ ดู ขัดงาแล้วล้างได้เลยครับ ไม่ต้องกลัวกบออก นี่ครับ5ตัวครับอายะเลยหลังนี้ โอ้โห ใหญ่ๆใหญ่ๆ4ตัวครับแล้วก็รุ่นๆตัวนึง นี่ครับ <coughs> พอได้อยู่ปลาแทบจะหมดเลยครับใส่ปลาไว้ตั้งเยอะ วางไว้นี่ก่อน เดี๋ยวไปเอา2หลังฝั่งนู้นก่อนครับ ตาน้ำไหลตรงไหนก็วางตรงนั้นเลยครับ โอ้น้ำแห้งหมดแล้วท่านผู้ชมโอ้มีอยู่ครับ มีอยู่ ตัวเดียว เขาล่อเลย โอ้ น้ำแห้งไปแล้วครับเนี่ย ตำแหน่งวางวันครับ <coughs> ตัวนึงครับ มันไปอยู่ตานู้นหมดตาเมื่อกี้เนี่ยครับ5 ตัวเลยป้าโธ ไป ชุมนุมกันอยู่นู้นหมดครับ นี่ครับท่านผู้ชมครับ พื้นที่ลุ่มนี้จะเป็นพื้นที่น้ำท่วมเดิมครับ ท่วมหมดเลยครับแถวนี้ แล้วก็ บริเวณที่ผมใส่นี่ก็จะเป็นโคกครับมันจะเหลือโคกอยู่บริเวณนี้ครับ กบก็จะหนีน้ำท่วมขึ้นมาบนโคกนะครับ ดักก่อนหน้านี้โหติดดีจังเลยครับ แต่เดี๋ยวนี้โอ้เห็นแล้วตัวนึงเห็นแล้วเห็นแล้ว โดดแล้วโดดแล้ว แต่เดี๋ยวนี้มันก็สภาพน้ำสภาพหมายก็เปลี่ยนไปแล้วครับ วิธีการใส่เราก็จะต้องปรับเปลี่ยนตาม ฤดูกาลไปเลยครับโอ้โห2 ตัวครับ โอ้โห ไอ้เท่าตัวนึงครับกบเท่าตัวนึง นี่นี่นี่ นี่ นี่นี่ อ้าวอ้าวอ้าว ตาน้ำสวยๆแบบนี้ก็ มีโอกาสครับมีโอกาสสูงทีเดียวครับท่านผู้ชม นี่ ขัดงาไว้ก่อนครับเพื่อความปลอดภัย ถือเดินไปได้ ไม่ต้องกลัวครับ โอเค ล้างเลยครับ ล้างเลยล้างเลยล้างเลยนี่ครับ กบเท่าตัวหนึ่งแต่ไม่ใหญ่เท่าไหร่ครับ แต่กบค้างปีครับ พลาดไป2ครับโซนนี้ โซนชาวนาชี้เป้าให้ <laughs> โอเคครับ เลยข้างสระอีกหลังเดียวครับแล้วก็จะ ย้ายไปอีกหมายหนึ่งหมายเดิมครับหมายนู้นเป็นการปูพรมนะเพื่อนนะ ปูพรมยาวไปเลยครับ มันแงบมันเหลือจากนี้ก็เอาไปปูพรมไปนู่นเลยครับไม่รู้จะหวังผลได้หรือเปล่า โอเคครับ ไปย้าย อ๋อ แป๊บนึง นี่ครับที่เด็ดของเราโอ้โหดู รอยกบท่านผู้ชม รอยกบตะกายเข้าครับเนี่ย โอ้โห ว่าแล้วหลังนี้แก๊ก แก๊ก บอกแล้วหลังนี้จะเด็ด โอ้โห 3 5 5ตัว
เดี๋ยวกำลังไอ้นี่
ตัวใหญ่
เพราะว่าผมดูแล้ว ผมได้ไปก็ ตัวโตๆอ่ะ
เจ้า โอ้ดีจังเลย ขอบสระขอบสระท่านผู้ชม
นี่ขายออนไลน์เนี่ย
<laughs>
ไหนโอ้ย
ตัว
ใช่ใช่ใช่ แล้วเมื่อคืนถุงไซส์เนี่ยเหรอ
รุ่น เนี่ยรุ่นนี้ดีเลยเนาะ
นี่ไซส์เนี่ยผมได้เลยผมส่วนมากนะเล่นไซส์อย่างนี้เดี๋ยวเนี่ย
นี่โอ้โห กบค้างปีไง
ครับ5 ตัวโล4 ตัวโล
วันก่อนไปใส่นาลุงชัยโอ้โหเข้าเหมือนกันในฝั่งนู้นนะ
น่าจะใช้ว่าผมขี้เกียจไปตอนนู้นมันเดินไกลไงวางพอวางเสร็จแล้วมันโอ้โหเดินเมื่อย
ใช่ เข้ามาทางฝั่งตอนดูเดินเป็นกิโลอะโลกว่า
ผมบอกอยู่มาพี่มาล่อผมไปสายไฟดูบางไงเนี่ยผมดักฝั่งนี้ ผมวางเล่นๆ2 ลูก 3 ลูกเนี่ย
ทางเนี่ยเหรอ
ลูกก็ 6-7 ตัวไอ้ทางนาไอ้ร่องน้ำตรงข้ามกับป่าไอ้ยูคานายอาทิตย์อ่ะ
อ๋อไอ้ ลองไส้ไก่อะเหรอ
นั่นแหละผมวางเข้า6-7 ตัว6-7 ตัว ลูกประมาณเนี่ยขนาดนี้แหละแต่ว่าผมเข้าสองฝั่งไง
อ๋อสองงา
ครับ
งาสองทาง ยอดยอด
ไม่ถ้ามันไอ้ฝั่งเดียวมันวน
ใช่
ไอ้ตัวเล็กก็บางทีก็จ่ออยู่ข้างๆครับแม่งไม่วนโง่ชิบหายบางทีไปยิงแม่ง
นั่งเฝ้าอยู่นั่นเลย
ไม่เฝ้าเราผ่านไปอย่างเงี้ย
น้ำใสหมดแล้ว ลมหนาวมาน้ำก็เริ่มใสแล้วครับ อะไรอะ ขยับแล้วขยับแล้วท่านผู้ชม เด็ดหรือเปล่าครับ เห็นแล้วละ เห็นขยับแล้ว ย่อ น้ำใสๆครับท่านผู้ชม <laughs> ดูโอ้โห2 4 6 6ตัวครับ เต็มเต็มเลยหลังนี้ ดูดู โอ้โห เห็นหรือเปล่าท่านผู้ชม โอ้ยโอ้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  เนี่ยเนี่ย เนี่ย บอกแล้วมันต้องเด็ดครับเด็ดครับ ขอขัดงาไว้แป๊บนึง ขัดงาก่อนครับ เพื่อความปลอดภัย โอ้โหบอกแล้วเดินมาตั้งไกลท่านผู้ชม <laughs> เดินมาตั้งไกลครับเดินมาตั้งไกล ไหนครับ ขอขัดงาหน่อยนึง อ๋อนี่ครับ โอ้ย คุ้มค่ากับการเดินเลยครับท่านผู้ชม เดินเลาะบึงมาเนี่ยครับ นี่เป็นไงครับ6ตัว นี่ครับ แงบหน้าใหญ่มันดีอย่างนี้ท่านผู้ชมครับเนี่ย เข้าเยอะได้ครับถ้ามีกบนะ เข้าเยอะมันไม่ค่อยแตกไม่ค่อยนั่นออกครับ พื้นที่มันกว้างพอสมควรครับเนี่ย แงบ5 นิ้วของเรา โอ้โห5 ตัว6 ตัว2 หลังแล้วมั้งเนี่ย ขอบสระเมื่อกี้ก็5 หรือ 6ไม่รู้จำไม่ได้แล้วแต่นี่6เลยครับเต็มๆเลยเนี่ย นี่ครับเป็นบึงเก่าครับ ใส่ไว้ข้างบึงตรงนี้ครับเนี่ย ตาน้ำเก่าไหลแต่น้ำหยุดไปแล้วครับ แต่สวยอดใจไม่ไหวก็เลย เดินมาจากนู่นครับนู่นนะ รถจอดอยู่นู่นครับเดินมาใส่ตรงนี้ไว้หลังเดียวเลย แจม คุ้ม มีตัวหรือเปล่าเนาะ5 อันสุดท้ายของเราครับคุณผู้ชม5 หรือ 6 อัน โอ้โห โอ้ยดูกบน้อยตัวหนึ่งท่านผู้ชม อ้าวเสียงใครมาอีกอะ มีใครมาอีกแล้วมั้ง <laughs>
จะวิ่งง่ายๆนะโดนน้ำมาอีกแล้ว
เออ เละเลยคันนี้
มันน่าจะใช้ผ้าฟาดออกมาแล้ว แรกมันแห้งแล้วเนี่ย
วันก่อนยังวิ่งได้อยู่เลย
แย่ชิบหายเลยฮะ
<laughs> เขาจะเกี่ยวแล้วมั้ง
เกี่ยวอะไรนะข้าวเขียวเลย
ใต้เขียวไปเลย เนี่ยดักแบบธรรมดานะท่านผู้ชมครับเนี่ย ดักแบบรอบทั่วไปธรรมดาครับเนี่ยไม่ต้องทำลานหน้างาทำอะไรมากมายครับ โอ้นู่นเขียดไปแล้ว เขียดจะมากิน เหยื่อเราครับ สองหลังครับ กบน้อย ตัวหนึ่ง ตรงนี้อันหนึ่ง มีอะไรไหมเนาะโอ้เห็นแล้ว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 มีอยู่ครับเห็นแล้ว โอ้ หล่นน้อยๆครับนี่3 ตัวครับ กบปีนี้ท่านผู้ชม3 ตัวครับ โอ้ มานั่งแหวกอยู่เมื่อวาน กว่าจะได้ที่ดัก ดินแข็งมากเลยครับนี่ครับ วางตำแหน่งยากเหลือเกิน เหลืออีก1 2 3เหลืออีก3 อันครับยาวไปนี่แหละ ใส่จะตั้งไม่อยู่เถอะ เดี๋ยวล้มเดี๋ยวล้ม น้ำลดแบบนี้ครับ ตามมาใส่ เอามีครับมีครับ เห็นแล้วลายๆ โอ้อันนี้ก็ยังไม่พลาดเหมือนเดิมครับ กี่ตัวครับ นี่ครับ3 ตัว นี่ รุ่นเดียวกันหมดเลยท่านผู้ชมโซนนี้ครับ กบปีนี้ทั้งนั้นเลยเนี่ย กบรุ่น3ตัวครับ กี่อันแล้วเนี่ย4อันครับพลาดไป1หลัง4หลังพลาดไป1ครับ เหลืออีก2ไป โอเคครับผมเพื่อนๆครับตอนนี้ก็ได้เก็บ แงบของเราเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับผม ทั้งหมด วันมา22ครับใส่ไม่หมดใส่ได้ไป21อันครับอีกอันหนึ่งเหลือ <laughs> อีกอันหนึ่งไม่ได้ลงสนามครับนั่งเป็นตัวสำรองไปครับก็เลยไม่ได้ลงครับสุดท้ายก็ไม่ได้ลงครับมืดก่อนครับผม21อันก็พลาดไปฟาวไป2 4 6 7 22ฟาวไป7ครับผมเพื่อนๆ2 4 6 8 10 12 14 14ครับโดนไป14อันท่านผู้ชม อันละ2ตัว3ตัว4ตัว5ตัวครับอันนี้เยอะหน่อยครับนี่ น่าจะเป็นข้างสระมั้งเนี่ย5ตัวใหญ่ๆครับ <laughs> ดูท่านผู้ชมโอ้โห อันนี้น่าจะเป็นขอบบึงครับ6ตัวมั้ง แล้วก็มี2ตัว3ตัว4ตัวปะปนไปเรื่อยครับ เดี๋ยวขอตัวเทกบแป๊บนึงเพื่อนๆว่าเราจะได้ปล่อยกี่ตัวครับเช้านี้น่าจะมี รุ่นปล่อยก็หลายตัวอยู่ครับ หลังนี้เท่าไหร่เนี่ยนี่ก็5ตัวครับท่านผู้ชม5ตัว3ตัว อันนี้ตัวเดียวตัวเดียวตัวเดียว ตัวเดียว3 3อันนี้ครับโอ้โห ที่น่าจะเป็นข้างบึงข้างหนองมั้งเนี่ยท่านผู้ชม6ตัวครับ <laughs> โอ้โห สุดยอด ถ้าเจอที่มันก็ เป็นแบบนี้ครับมันก็ได้ผลงานดีอยู่ครับ ถ้าไม่เจอที่มันก็หนึ่งครับ2 4 6 7ฟาวครับ7หลังรวดเลยครับโอ้กากแท้ โอเคครับผมเดี๋ยวขอเวลา โยกย้ายถ่ายเทแล้วล้างแงแป๊บนึงครับผมเดี๋ยวเรามาสรุปตอนท้ายๆกันว่า จะ ประมาณสักกิโลที่เราได้วันนี้ครับผมพอจะเป็นรายได้หรือเปล่าครับหลังจากที่เราทำเป็นเมนูอาหารเสร็จแล้วครับผม หลังจากที่เรากินแล้วก็หลังจากนั้นก็เก็บไว้ไปขายครับเป็นรายได้เสริมครับผมท่านผู้ชม ตอนนี้ก็ ล้างแล้วก็ยกย้ายถ่ายเทกบของเราเสร็จเรียบร้อยแล้วครับผมท่านผู้ชมครับเพื่อนๆวันนี้เราได้ปล่อยกบ4ตัวครับทั้งหมด <laughs> เท่าไข่ไก่ได้มั้งครับเนี่ยตัวเนี้ย เท่าไข่เป็ดไข่ไก่เล็กกว่าไข่ไก่หน่อยนึง4ตัวครับที่เราจะปล่อยวันนี้ ส่วน <coughs> ผลงานของเราเช้านี้ก็ น่าจะ4 โลครับเพื่อนๆใกล้เคียงครับ อาจจะ3 โล 3 โลครึ่งถึง4 โลประมาณนี้ครับเดี๋ยวไปชั่งให้ดูอีกครั้งหนึ่งเหมือนเดิมครับผมเดี๋ยวไปชั่งดูที่บ้านนั้นเพื่อนนะสำหรับผลงานของเราเช้านี้ครับนี่ครับ กบใหญ่ๆหลายตัวเลยครับนี่ แงบ22ใส่ได้21เหลือกลับบ้านไปอันหนึ่งเมื่อวานครับ แล้วก็ ปล่อยคืน4 ตัวครับผมเพื่อนๆโอเคครับ โอ้ย ลงคลองใหญ่ไปเลยจะได้อยู่ได้นานๆ ส่วนปลาของเราก็เหลือกลับบ้านครับนี่ท่านผู้ชม เก็บรวบรวมกลับบ้านนะครับรอบหน้าเราจะใช้เป็น สับให้ละเอียดเป็นน้ำขาวปลาเป็นน้ำปลาเน่าครับเอาไว้เทหน้าลานหน้างา ของแงบหรือว่าของตุ่มนะครับผม ผลงานเช้านี้ก็ หวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะถูกอกถูกใจเพื่อนๆเหมือนเดิมนะครับผมกับการสร้างสรรค์ผลงานดีๆมีคุณภาพ ให้มัน คุ้มค่ากับการรอคอยของท่านผู้ชมนะครับผม <laughs> สายแล้ววันนี้น่าจะเกือบ3 โมงแล้วครับเนี่ย เก็บไปเรื่อยๆครับมันวางไว้หลายที่กลัวจะหลงทิ้งก็เลยเก็บช้าๆเก็บไปเลยครับไม่ได้รีบร้อนอะไรสักเท่าไหร่ โอเคสายๆวันนี้ ได้เวลาล่ำลา ท่านผู้ชมแล้วก็เพื่อนๆที่เข้ามารับชมนะครับผม ก่อนอื่นก็ไม่ลืมนะครับขอบคุณเพื่อน ญาติสนิทมิตรสหาย น้องๆหนูๆวัยรุ่นที่เข้ามารับชมเป็นกำลังใจแล้วก็ช่วยกันกดไลค์เป็นกำลังใจให้หนุ่มทุ่งกุลานะครับผม หมายหน้าน่าจะมีที่เด็ดให้เพื่อนๆได้รับชมกันอาจจะเป็น ลูกปลาหมอครับ ปลาหมอครับเหยื่อปลาหมอเป็นนะเพื่อนนะเพราะว่าเจอแหล่งไว้แล้วเดี๋ยวจะจัดปลาหมอเป็นให้เพื่อนได้ชมกันบ้าง ในเมื่อ ฤดูกาลมันเปลี่ยนไปแล้วครับหลัง ก่อนหน้านี้เราก็เคยดักแบบเดินวางตังตามตาน้ำประมาณนี้ครับวางเป็นจุดเป็นจุดเป็นจุดซึ่งมันหวังผลได้เกิน 100% นะครับถ้าเราดักแบบนั้น พอถึงฤดูนี้ก็ลมหนาวมาแล้วน้ำก็เริ่มจะแห้งจากนาแล้วครับท่านผู้ชม ตาน้ำมันก็จะไม่ค่อยมีแล้วคราวนี้แล้วก็รูปแบบการดักการ หาอาหารของเรา สำหรับกบก็จะเปลี่ยนวิธีเปลี่ยนหมายเปลี่ยนรูปแบบ ตาม ฤดูกาลนะครับผมเพื่อนๆนะ ก็ติดตามรับชมต่อไปครับว่าการดักกบของผมจะเป็นยังไงสำหรับฤดูกาลลมหนาวมาน้ำเริ่มแห้งจากนาไปแล้ว เช้านี้สายๆของวันนี้หนุ่มทุ่งกุลาก็ต้องลากลับบ้านก่อนครับผม พบเจอกันโอกาสหน้าครับถ้ามีเวลาว่างเดี๋ยวมาจัดให้ได้ดูกันสวยงามเหมือนเดิมครับผม ขอบคุณเพื่อนๆครับที่ติดตามรับชมด้วยดีเสมอมานะครับผมพบกันโอกาสหน้าครับเพื่อนๆสวัสดีครับ สายๆวันนี้ครับ